พระเดชพระคุณพระเทพโพธิวิเทศ วีรยุทธ วีรยุทโธ หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา ได้ให้การสนับสนุนนักศึกษาไทยในประเทศอินเดีย ให้เดินทางมาไหว้พระในเขตสังเวชนียสถาน เพื่อเป็นการสร้างปริญญาชีวิตให้แก่ตนเองด้วยศีลธรรม โดยวันนี้มีคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมืองปูเน่ รัฐมหาราชฏะ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศอินเดีย อยู่ห่างจากเมืองมุมไบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จำนวน สามสิบสาม รูปคน ได้เดินทางมาพักที่วัดไทยพุทธคยา เพื่อมารับโอวาท และรับทุนสนับสนุนเข้ากองทุนการเดินทางมาไหว้พระในสังเวชนียสถาน จากพระเดชพระคุณพระเทพโพธิวิเทศ ซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งนักศึกษาชาวพุทธ ชาวมุสลิม และชาวฮินดู ร่วมเดินทางมาด้วย
ครั้งนี้ก็ มาร่วมกับน้องๆถึง สามสิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนก็ happy ที่ได้มาแสวงบุญที่ดินแดนของพระพุทธเจ้านะคะ และถึงและก็ที่ที่สำคัญก็คือต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางวัดไทยพุทธคยาเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนและได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ
ก็อย่างยิ่งวันนี้พวกผมเนี่ยได้มาพักกันที่วัดไทยพุทธคยา ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของชาวไทยในศาสนาพุทธที่สร้างนอกประเทศ ผมได้มาเห็นความตั้งใจของพระภิกษุสงฆ์ที่จะยืนยงคงอยู่ของพุทธศาสนา พยายามที่จะ คงพุทธศาสนาไว้ในอินเดีย และพยายามที่จะไม่ให้พุทธศาสนานั้นเสื่อมหายไปจากอินเดีย
มีความปิติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาสักการะบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีความยินดีแทนพ่อแม่พี่น้องที่บ้านนะคะ เพราะว่าญาติๆไม่เคยเดินทางมาที่นี่ แล้วก็วันนี้ได้มาบู กราบไหว้แทนพ่อแม่
ในการนี้พระเดชพระคุณยังได้จัดตั้งและเชิญชวนเหล่านักศึกษาให้เข้าร่วมโครงการเรียนอินเดีย บวชอินเดีย เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรม เพื่อการพัฒนาศักยภาพทั้งร่างกายและจิตใจของผู้ที่มาสู่แดนพุทธภูมิ ซึ่งมีนักศึกษาหลายคนให้ความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการในการอุปสมบทช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อนเป็นจำนวนมาก จึงนับเป็นความเมตตาและการสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่นักศึกษาไทยในประเทศอินเดีย ที่พระเดชพระคุณมีความตั้งใจส่งเสริมให้ทุกคนได้เรียนรู้ความสำคัญเพิ่มขึ้นจากการมาอยู่ศึกษาในประเทศนี้ หลังจากนี้คณะนักศึกษามหาวิทยาลัยเมืองปูเน่จะได้เดินทางต่อไปเพื่อนมัสการสังเวชนียสถาน โดยพระเดชพระคุณได้มอบหมายให้พระธรรมทูต ในสายงานของพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลคอยให้ความรู้และดูแลไปจนตลอดการเดินทาง